หลังจากที่เกิดการระบาดใหญ่ของอหิวาตกโรคในพม่านะครับ แล้วทีนี้ทางเราก็ป้องกันเต็มที่นะเพื่อที่จะไม่ให้เข้ามาถึงประเทศไทย แต่ก็กลายเป็นว่ายังมีคนแอบลักลอบเข้ามาเรื่อยๆนะ ทั้งตัวเขาแอบลักลอบเข้ามากันเอง แล้วก็มีคนไทยแอบพาเข้ามาด้วย มันเป็นคนประเภทไหนกันเนี่ย ทีนี้มาดูความโหดร้ายความร้ายแรงนะว่า อหิวาตกโรคในประเทศไทยนะทำคนในประเทศเราเสียชีวิตไปมากมายขนาดไหน ทีนี้จะได้รู้เลยว่าทำไมสมัยก่อนเขาเรียกโรคนี้ว่าโรคห่า แบบว่าห่าฝนอะไรแบบนั้นเลยครับย้อนประวัติศาสตร์อหิวาตกโรค ระบาดครั้งใหญ่ในไทยนะ เป็นตำนานสยองเลยของแร้งวัดสะเกต อหิวาตกโรคครับ ที่เรียกกันในสมัยก่อนว่าป่วง ลงรากหรือโรคห่าเนี่ยเป็นโรคติดต่อทางอาหารแล้วก็น้ำที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่ง และเชื้อตัวเนี้ยมันมีแมลงวันเป็นพาหะ เพื่อนๆก็พอจะรู้ใช่ไหมแม่ว่าแมลงวันเนี่ยมันชอบตอมอะไรบ้าง ทีนี้มันก็ตอมไปหมดนั่นแหละ แล้วมันเป็นโรคที่มีมาตั้งแต่สมัยยุคโบราณ ตอนเนี้ยก็ยังพบได้บางส่วนของพื้นที่โลกในปัจจุบันอย่างเช่นพม่าตอนเนี้ยนะ ไม่รู้ว่าไปทำยังไงกัน แม้ว่าในหลายประเทศเนี่ยโรคนี้จะโดนควบคุมไว้ได้ดีแล้ว แต่ว่าในบางภูมิภาคที่การเข้าถึงน้ำสะอาด แล้วก็สุขอนามัยไม่ค่อยเพียงพอ โรคนี้ก็ยังคงเป็นปัญหาสำคัญ ในยุคโบราณนะครับ เชื่อกันว่าอหิวาตกโรคมีมาตั้งแต่สมัยยุคดึกดำบรรพ์เลย เนื่องจากว่าในเอกสารทางประวัติศาสตร์นะอย่างเช่นเอกสารของอินเดียแล้วก็กรีกโบราณ มีการบันทึกโรคที่มีอาการคล้ายกันกับอหิวาตกโรคนี้แหละ ยังไงก็ตามนะ การระบุว่าโรคที่บันทึกในเอกสารโบราณเหล่านี้คืออหิวาตกโรคจริงหรือเปล่า ก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในวงการวิชาการ เพราะว่าหลักฐานมันยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ทีนี้พูดถึงการระบาดครั้งใหญ่นะ มีการบันทึกการระบาดครั้งใหญ่หลายครั้งในประวัติศาสตร์โลก อย่างเช่นการระบาดในศตวรรษที่ 19 จากอินเดียครับ แล้วก็แพร่กระจายไปยังเอเชีย ยุโรป อเมริกา อ้าวเฮ้ย อินเดียเป็นต้นกำเนิดเหรอเนี่ย ทีนี้ในไทยนะ การระบาดครั้งสำคัญเกิดขึ้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ครับ โดยเฉพาะช่วงรัชกาลที่2 แล้วก็รัชกาลที่ 3 มีคนเสียชีวิตจำนวนมาก สำหรับการระบาดใหญ่ในไทยเกิดขึ้น2ครั้งก็คือ อันแรกเลยเนี่ยในปีพุทธศักราช 2363 การระบาดของอหิวาตกโรคในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในรัชกาลที่2 มีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนราวๆ 30,000 คนครับ ศพนี่ลอยเกลื่อนแม่น้ำเลยในพระนคร แล้วอีกครั้งเนี่ยในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 เมื่อปีพุทธศักราช 2392 ก็เกิดอหิวาตกโรคระบาดหนักอีกครั้งหนึ่ง เรียกกันว่าห่าลงปีระกา การระบาดครั้งนั้นนะตรงกับการระบาดทั่วโลกพอดีเป๊ะเลย โดยเริ่มจากอินเดียไปยุโรป อเมริกา แล้วก็ระบาดเข้าไทยผ่านทางปีนัง ปัตตานี สงขลา แพร่ระบาดผ่านทางเรือเข้าสมุทรปราการแล้วก็กรุงเทพครับ แพร่ระบาดไปยังเมืองต่างๆทั่วเลยทีนี้ การแพร่ระบาดครั้งนี้นะมีผู้เสียชีวิตถึง 40,000 คนที่เขาจับตัวได้นับตัวได้นะ อย่าลืมนะว่าสมัยก่อนคนก็ไม่เยอะเหมือนสมัยนี้ เพราะงั้นปริมาณขนาดนี้ถือว่าโคตรเยอะเลยในสมัยนั้น วัดที่ใช้เป็นสถานที่สำหรับเผาศพในขณะนั้นคือ วัดสระเกศครับที่วัดบางลำพู ชื่อวัดเต็มนี่คือวัดสังเวชวิทยาราม แล้วก็วัดตีเลน ชื่อแบบที่รู้จักกันนะก็คือวัดเชิงเลนหรือวัดบพิตรพิมุข แต่เนื่องจากว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะก็เลยทำให้มีศพที่เผาไม่ทันครับ ถูกกองรวมกันอยู่ตามวัดเลย โดยเฉพาะที่วัดสระเกศเนี่ยมีศพกองอยู่เป็นจำนวนมากอ่ะ ทีนี้ฝูงแร้งนะก็แห่กันลงไปกินซากศพตามลานวัด บนต้นไม้ บนกำแพง แล้วหลังคากุฏิเนี่ยก็เต็มไปด้วยแร้งเหมือนกัน แม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยถือไม้คอยไล่ก็ไม่สามารถที่จะไล่ฝูงแร้งที่เข้ามารุมถึงกินซากศพได้ ความดุความสยองของวัดแร้งสระเกศเนี่ยก็เป็นที่โจษจันขวัญผวามาตั้งแต่ยุคนั้นเลยจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่วัดแร้งสระเกศนะเมื่อกี้เป็นแร้งของวัดสระเกศครับ ตอนนี้ยังเหลืออยู่ไหมฮะแร้ง เห็นถึงความโหดร้ายของมันหรือยังแล้วทีนี้ จากข่าวล่าสุดนะหญิงไทยใจพม่าแอบลักลอบพาพม่าเข้าเมืองมาหลังจากที่ เขาพยายามจะปิดกั้นอย่างหนักไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาทำไปได้ยังไง ทีนี้อาการครับ ผู้ที่ได้รับเชื้อเนี่ยจะเกิดอาการได้ตั้งแต่ 24 ชั่วโมงถึง 5 วันนะแล้วแต่ความแข็งแรงของร่างกาย แต่โดยเฉลี่ยแล้วปริมาณมากเนี่ยก็คือภายใน 1-2 วัน อาการก็จะประมาณว่าถ่ายเหลวเป็นน้ำคล้ายน้ำซาวข้าว สีเป็นแบบน้ำซาวข้าวนะ ก็ขาวๆขุ่นๆทีนี้ก็มีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนได้ ถ้าอาการไม่รุนแรงเนี่ยก็จะหายเองได้ภายใน 1-5 วัน แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าถ่ายเป็นจำนวนมากนะครับ รวมไปถึงมีมูกแบบมูกเลือดอะไรแบบนี้นะ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะขาดน้ำช็อก ทำให้เสียชีวิตได้ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำมาคร่าวๆครับ เผื่อว่ายังพอดูแลตัวเองได้นะ ก็ให้ผู้ป่วยดื่มน้ำ น้ำตาล เกลือแร่ ORS บ่อยๆไปเลยอะแบบว่าให้ทดแทนกับน้ำที่เสียไป ถ้าเกิดว่ามีอาการมากขึ้นนะ เช่นถ่ายเหลวบ่อยครั้งมากขึ้นมีมูกเลือด อาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะรีบพาไปหาหมอ หาแพทย์ แล้วก็ควรจะงดอาหารที่มีรสจัดเผ็ดร้อนหรือของหมักดองด้วย ส่วนการป้องกันก็อย่างที่รู้กันนะครับ กินอาหารสุกใหม่ร้อนๆ อาหารหมักอาหารดองอะไรเงี้ยงดไปก่อนเลย ของหมักของดองส่วนมากก็จะเป็นของที่ เรานำมาประกอบอาหารน่ะก็ระวังหน่อย แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความสะอาดก็ประมาณนี้แหละครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ